คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร ดับร้อยบนตลอดชีพสูตรที่หนึ่งนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบสูตรต่างๆด้วยนะครับ ดูสถิติร่วมกันนะครับ ตั้งแต่ปีหกสองนะครับ ก็วันหยุดก็หาเวลาดูในการดูร่วมกันบางคนก็ค้าขายกันอยู่เนาะก็เปิดดูแล้วก็ capture ก็ได้เออ capture นะแล้วก็มานำมาเทียบเลขกันนะครับอันนี้สูตรที่หนึ่งนะครับเพื่อตัดเลขได้เหลือน้อยชุดนะผมเห็นอย่างลอตเตอรี่ยังมีเต็มแผงนี่มันแพงอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะตรงนี้นะเอาไปตรวจสอบดู สิบหกกุมภาพันธ์หกสองนะครับที่ออก ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด สอง สี่ สองตัวล่างหกเราใช้ในส่วนของหลักสิบล่างบวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดครับเป็นยี่สิบใส่ศูนย์ได้ดับเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักร้อยบนครับต่อมาหนึ่งมีนาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในหลักร้อยบนครับสิบหกมีนาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักร้อยบนครับหนึ่งเมสิบหนึ่งเมหนึ่งเมษายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักร้อยบนครับสิบหกเมษายนหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขแปด แปดไม่พบในหลักร้อยบนครับสองพฤษภาคมหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าไม่พบในหลักร้อยบนครับสิบหกพฤษภาคมหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขสาม สามไม่พบในหลักร้อยบนครับหนึ่งมิถุนายนหกสาม หนึ่งมิถุนายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขหก หกไม่พบในหลักร้อยบนครับสิบหกมิถุนายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักร้อยบนครับหนึ่งกรกฎาคมหกสองคำนวณเลขดับเลขสาม สามไม่พบในหลักร้อยบนครับสิบห้ากรกฎาคมหกสอง หกสองคำนวณเลขดับเลขสี่ สี่ไม่พบในหลักร้อยบนครับหนึ่งสิงหาคมหกสองคำนวณเลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกสิงหาคมหกสาม หกสอง คำนวณเลขดับเลขหก หก ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งกันยายนหกสอง คำนวณเลขดับด้วยเลขหนึ่ง เลขหนึ่งครับ ลำดับหน้าเลขหนึ่ง หนึ่ง ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกกันยายนหกสอง คำนวณเลขดับด้วยเลขสี่ สี่ ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งตุลาคมหกสอง คำนวณเลขดับด้วยเลขหนึ่ง หนึ่ง ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกตุลาคมหกสอง คำนวณเลขดับด้วยเลขศูนย์ ศูนย์ ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสอง คำนวณเลขดับด้วยเลขหก หก ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่ง สิบหกพฤศจิกายนหกสอง คำนวณเลขดับด้วยเลขสาม สาม ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งธันวาคมหกสอง คำนวณเลขดับด้วยเลขหนึ่ง หนึ่ง ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกธันวาคมหก สิบหกธันวาคมหกสอง คำนวณเลขดับด้วยเลขเจ็ด เจ็ด ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สามสิบธันวาคมหกสอง คำนวณเลขดับด้วยเลขหก หก ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสาม คำนวณเลขดับด้วยเลขสี่ สี่ ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสาม นะครับ เรามาดูกันหน่อย หก ศูนย์ บวกสอง ได้สอง สอง บวกเจ็ดเป็นเก้า ที่ดับได้เก้าครับ เก้า ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสาม คำนวณเลขดับด้วยเลขห้า ห้า ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งมีนาคมหกสาม คำนวณเลขดับด้วยเลขแปด แปด ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกมีนาคมหกสาม คำนวณเลขดับด้วยเลขหนึ่ง หนึ่ง ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกพฤษภาคมหกสาม คำนวณเลขดับด้วยเลขสาม เลขสามนะ เลขสาม ลองดูครับเลขสาม สาม ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งมิถุนายนหกสาม คำนวณเลขดับด้วยเลขสาม สาม ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกมิถุนายนหกสาม คำนวณเลขดับด้วยเลขหนึ่ง หนึ่ง ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสาม คำนวณเลขดับด้วยเลขแปด แปด ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกกรกฎาคมหกสาม คำนวณเลขดับด้วยเลขเจ็ด เจ็ด ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งสิงหาคมหกสาม คำนวณเลขดับด้วยเลขห้า ห้า ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกสิงหาคมหกสาม คำนวณเลขดับด้วยเลขสอง สอง ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งกันยายนหกสาม คำนวณเลขดับด้วยเลขสาม สาม ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกกันยายนหกสาม คำนวณเลขดับด้วยเลขสี่ สี่ ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งตุลาคมหกสาม คำนวณเลขดับด้วยเลขเก้า เก้า ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกตุลาคมหกสาม คำนวณเลขดับด้วยเลขหนึ่ง หนึ่ง ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสาม คำนวณเลขดับด้วยเลขสอง สองไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่ไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขห้า ห้าไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักร้อยบนครับ สามสิบธันวาคมหกสาม คำนวณเลขดับไปเลขหนึ่งเลขหนึ่งครับลองดูนะเลขหนึ่ง เลขหนึ่งนั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ได้ดับเลขสี่ครับ เลขสี่นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ครับเก้าบวกหก เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสองใส่สองได้ดับเลขสองครับเลขดับเลขสอง เลขสองนะเรามาดูครับเลขสอง สองนั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่ครับ สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปดใช่ไหมได้ดับเลขแปด แปดไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขหก หกนั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขแปด เลขแปดนั้นไม่พบในหลักร้อยบนนะต่อมาหนึ่งเมษายนหกสี่ คำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับเรามาดูกันหน่อย สิบหกเมษายนหกสี่เราสุ่มเลขสุ่มดูเลขนะสุ่มคำนวณห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามได้ดับเลขสามจริงไหมสาม สามไม่พบในหลักร้อยบน สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขหก หกไม่พบในหลักร้อยบนครับอ่ะเรามาสุ่มเลขหน่อย หนึ่งมิถุนายนหกสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดได้ดับเลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดได้ดับเลขแปดครับ แปดไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกได้ดับเลขหกครับ หกนั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่ สักครู่ครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่นะครับ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าได้ดับเลขห้า ห้าไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ได้ดับเลขสี่ครับ สี่ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่นะครับสองบวกสี่ สองบวกสี่เป็น สี่ห้าหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามได้ดับเลขสามครับ สามไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ครับ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกได้ดับเลขหกถูกต้องไหมครับ ดับเลขหกนะ ตรวจสอบครับ หนึ่งกันยายนสิบหกกันยายนหกสี่ เลขหกไม่พบในหลักร้อยบนครับ ต่อมา เก้าบวกหก เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสองได้ดับเลขสอง สองนั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ครับ แปดบวกสองเป็นสิบ แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดได้ดับเลขเจ็ดครับ เลขเจ็ดนั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกตุลาคมหกสี่นะครับ สามบวกหก หก เจ็ด แปด เป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกได้ดับเลขหกครับ หกนั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ ต่อมาหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่นะครับ ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สามเจ็ด สองตัวล่างเก้าห้า หลักสิบ หลักสิบล่างบวกด้วยร้อยหน้าที่หนึ่ง เก้าบวกสี่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามบวกเจ็ดครับ เป็นยี่สิบใส่ศูนย์ดับเลขศูนย์ ศูนย์นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นะครับ เลขศูนย์ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ ห้าบวกหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดใช่ไหม สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดก็เป็นสิบแปดที่ดับเลขแปดครับ ในหลักร้อยบน โอเคไหมครับ ดับเลขแปดในหลักร้อยบนนะ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่คำนวณได้เลขดับเลขแปดนะครับ ดับในหลักร้อยบนนะครับ แปดไม่พบในหลักร้อยบน เห็นไหมครับในว่าตัดมาออก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด สอง ตัวล่างแปด สอง เลขแปดไม่พบในหลักร้อยบนนะครับ ต่อมาครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่ เรามาดูนะครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่ อ่ะ อ่ะ เรามาดูกัน หนึ่งธันวาคมหกสี่ครับ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด สอง ตัวล่างแปด สอง แปด บวกด้วยเจ็ดครับ แปด กับเจ็ด แปด กับเจ็ดเป็นสิบห้า ได้สิบห้าใช่ไหม บวกกันได้สิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง นะครับ แปดกับเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ได้ดับเลขสองนะครับ ได้ดับเลขสองนะ นี่นะ แปดกับเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสอง ใส่สอง ได้ดับเลขสองครับ ในหลักร้อยนะครับ โอเคนะ อ่า อันนี้ดับร้อยบนตลอดชีพสูตรที่หนึ่งนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบสูตรอื่นๆได้เลยนะครับ สำหรับสูตรดับในหลักร้อยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีมาล้านครับ สวัสดีครับ